วันนี้พี่เซียนเอกก็จะมาสอนเพื่อนๆน้องๆทำน้ำเขียวคอเลล่าเนี่ยเพื่อเอาไปเลี้ยงไรแดง ใช้นะวัตถุดิบเพียงแค่ 2-3 อย่างนะครับในการทำเป็นสูตรที่ง่ายและประหยัดนะครับท่านเพื่อนอยากรู้นะครับไปเดี๋ยวตามเซียนเอกไปดีกว่าครับไปทำน้ำเขียวคอเลล่ากันปะมาครับเพื่อนๆน้องๆวันนี้พี่เซียนเอกนะนี่จะมาให้เพื่อนๆน้องๆดูน้ำเขียวนี่นะครับ สาหร่ายคอเลล่าอันนี้เป็นบ่อหัวเชื้อของพี่เซียนเอกนะมาดูใกล้ๆเขียวไหมพี่เซมินลองมาดูใกล้ๆเลยเขียวปะ เขียวไหม เขียวเขียวอย่างนี้เลยนะทุกคนเห็นไหมนี่ นะครับทำง่ายนะตัวนี้ต้องบอกว่าทำง่ายมากๆวันนี้พี่เซนเอกจะมาสอนเพื่อนน้องๆทำน้ำเขียวคอเลล่านี่เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นบ่อหัวเชื้อน้ำเขียวคอเลล่าของพี่เซนเอกนะครับวันนี้พี่เซนเอกก็จะมาสอนเพื่อนน้องๆทำน้ำเขียวคอเลล่าเนี่ยเพื่อเอาไปเลี้ยงไรแดงนะครับเขียวๆแบบนี้เลยนะครับเลี้ยงไรแดงนี่คือบ่อหัวเชื้ออีกบ่อหนึ่งแต่เป็นบ่อหัวเชื้อไรแดงของพี่เซนเอกมาดูใกล้ๆนะนี่มาดูใกล้ๆพอเห็นไหมไม่รู้นะพอเห็นไหมนี่อย่างนี้เห็นไหมแหมดูที่เงาพี่เซนเอกนะมันสะท้อนแสงหน่อยเป็นไงบูมไหม อ่ะ ไปขอบบ่อเลยทุกรอบๆไปพี่เซนเอกรอบๆไปเห็นไหมโอ้ยพอเห็นไหมพอเห็นไหม
พอเห็น
พอเห็นนะเพราะว่ามันสะท้อนนะท้องฟ้านิดนึงนะต้องมาเข้าเงาพี่เซนเอกเห็นปะนี่อ่ะเห็นปะเห็นปะ โอเคนะครับก็นี่เลยครับนี่คือบ่อหัวเชื้อไรแดงนะที่ใช้น้ำเขียวนะครับอันนี้เป็นพี่เซนเอกก็จะเอาตัวนี้ไปขยายต่อเรื่อยๆน้ำเขียวก็เช่นกันพี่เซนเอกก็จะเอาไปขยายต่อเรื่อยๆอันนี้สองบ่อเนี้ยเป็นตัวนี้เป็นบ่อหัวเชื้อน้ำเขียวคอเลล่าตัวนี้เป็นบ่อหัวเชื้อไรแดงของพี่เซนเอกนะครับการที่พี่เซนเอกเลี้ยงไรแดงได้บูมๆแบบนี้พี่เซนเอกก็ใช้น้ำเขียวตัวนี้แหละนะครับใช้นะวัตถุดิบเพียงแค่ 2-3 อย่างนะครับในการทำเป็นสูตรที่ง่ายและประหยัดนะครับท่านเพื่อนอยากรู้นะครับไปเดี๋ยวตามเซียนเอกไปดีกว่าครับไปทำน้ำเขียวคอเลล่ากันปะ มาครับเพื่อนๆน้องๆนี่เป็นฟาร์มของพี่เซนเอกนะอันนี้เป็นปลาอันนี้เป็นบ่อปลาเดี๋ยวพี่เซนเอกจะพาเพื่อนน้องๆมาดูบ่อน้ำเขียวที่พี่เซนเอกทำไว้ นะนี่ มาเลยครับเนี่ย อันนี้ ทำนะแต่ว่ายังไม่เขียวเท่าไหร่อันนี้เพิ่งทำได้2 วันนะเพิ่งทำได้2 วันนะนี่ อันนี้ก็เท่ากันอันนี้3 วัน พี่เซียนเอกจะทำสลับไว้อันนี้2นี่3 วันอันนี้ได้แล้วนี่อันนี้เขียวปีเลย ได้แล้วอันนี้พร้อมปล่อยไรแดงแล้วนี่พร้อมไหมเขียวไหม ในกล้องเขียวไหมพี่เซนนี่อันนี้พร้อมปล่อยไรแดงแล้วนี่อย่างเงี้ยนะ ดมดูนะดมดูอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีกลิ่นแอมโมเนียก็ปล่อยไรแดงได้ครับนี่พี่เซียนเอกจะทำไว้นะนี่เห็นไหมวันละนู่นน่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 วันทั้งหมดนะมา เดี๋ยวนี้จะมาสอนทำหัวเชื้อน้ำเขียว นี่ครับเพื่อนๆนี่ก็คือบ่อที่พี่เสนเอกเตรียมเอาไว้นะนี่มาดูใกล้ๆเนี่ยเตรียมใส่น้ำไว้1 2 3นะอันนี้เอาไว้สอนเอาไว้บอกเพื่อนน้องๆมือใหม่ๆนะครับอันนี้ทำไปแล้วนะ ที่ทำไปแล้วเขียวๆเห็นไหมแต่ว่าก็เพิ่งจะทำได้2 วันนะอันนี้ ก็สำหรับพี่เซนเอกนะใช้นะครับอันดับแรกเลยนะ ตวงน้ำให้ดีนะอันนี้เป็นลังโฟม25 ลิตรที่เซเอกก็จะใส่น้ำอยู่ประมาณ20 ลิตรนะโดยประมาณนะกันไว้นะเหลือไว้เผื่อฝนตกใส่มันจะได้ไม่ล้นนะครับอ่ะเมื่อได้อย่างนี้แล้วอันดับแรกเลยใส่น้ำเขียวหัวเชื้อก่อน หัวเชื้อจะเขียวมากเขียวน้อยไม่เป็นไรนะใส่เยอะมันก็เขียวไวนะนี่น้ำเขียวนะอันดับแรกนะน้ำเขียวคอเลร่าใส่ไป นะอันนี้ไม่ค่อยเขียวอะไรเดี๋ยวไปเอาหัวเชื้อมาเติมอีกอันนี้ทำให้เพื่อนดูก่อนนะ เดี๋ยวไปหัวเชื้อมาเติมอีกนะนี่ อ่ะใส่น้ำเขียวคอเลร่าไปแล้วนะครับอันดับที่สองพี่เอกใส่นี่เลย นะ นี่ปุ๋ยขาวปุ๋ยยูเรียนั่นเองนะ อย่างละ1ช้อนโต๊ะครับ1ช้อนโต๊ะใส่ไปพี่เอกคงได้หยิบช้อนโต๊ะมานะ อ่ะนี่1ช้อนโต๊ะใส่ไปนะครับง่ายๆอย่างนี้เลยนะ1นะ1ตัวละ ปุ๋ยชมพูปุ๋ยชมพูนี่ไม่แน่ใจว่าสูตรอะไรนะเป็นสูตรเสมอละมั้งนะ เป็นปุ๋ยสีชมพูประมาณนี้นะพี่เซนเอกไม่ใช่ชาวไร่ชาวสวนก็เลยเรียกไม่ถูกแต่พี่เซนเอกจะเรียกติดปากเวลาไปซื้อว่าปุ๋ยชมพูนะใส่ไป1 2 3นะครับ เสร็จปุ๊บอาหารปลาดุกนะอาหารปลาดุกไม่เล็กไม่ใหญ่ได้หมดนะ1ช้อนโต๊ะเหมือนกันใส่ลงไปอันนี้มันจะเล็กหน่อยนะ อ่ะนี่ จบแล้วทุกคนจบแล้วครับ นะวัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้ก็มีหัวเชื้อน้ำเขียวคอเลร่านะที่เราทำเขียวไว้นะครับ อย่างที่สองเลยปุ๋ยยูเรียนะเป็นปุ๋ยสีขาวแบบนี้นะ แล้วก็ปุ๋ยชมพูนะพี่เทนเอกไม่แน่ใจว่าสูตรอะไรนะพี่เทนเอกมักเรียกติดปากว่าเป็นปุ๋ยชมพูแล้วกันนะ นี่นะครับไม่แน่ใจว่าสูตรอะไรแล้วก็เป็นอาหารปลาดุกนะเป็นเล็กเป็นใหญ่ได้หมดนะพี่เทนเอกใช้สูตรเสมอ สูตรเสมอเลยอย่างเนี้ยรังโฟม25 ลิตรใส่น้ำประมาณ20 ลิตรพี่เทนเอกจะใส่1ช้อนโต๊ะอย่างละ1ช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะนะครับ นะ นี่ แล้วมาดูนะครับมาดูบ่อที่ใช้ได้แล้วนะมาพี่มิ้น นี่อันนี้เริ่มจะใช้ได้แล้วอีกหน่อยอีกสักวัน แต่อันนี้เนี่ยคือใช้ได้แล้วนะนี่ เขียวป่ะ นี่ใช้ได้แล้วนะเลี้ยงไรแดงได้เหมือนกันนะทุกคนนะ สูตรที่พี่เอกเอามาปรับใช้ให้เพื่อนน้องๆเนี่ยเป็นสูตรประหยัดเราไม่ต้องใส่อามิ ไม่ต้องใส่อาหารไก่ไม่ต้องใส่ปูนขาว ไม่ต้องใส่ลำและอีกหลายๆอย่างนะมันตัดออกไปมันทำให้เราประหยัดต้นทุนนะครับเมื่อเราประหยัดต้นทุนนะทำก็ง่ายนะครับเลี้ยงไรแดงบูมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะที่จะต้องเอาสูตรแล้วแต่ละกันว่าใครอยากได้สูตรไหนแต่สูตรพี่เอกเนี่ยเป็นสูตรประหยัดอันนี้พอที่จะ เดี๋ยวนี่พอที่จะปล่อยไรแดงได้แล้วนะ พอที่จะปล่อยไรแดงได้แล้วนะเดี๋ยวพี่เซนเอกจะไปตักหัวเชื้อไรแดงมาตามมาครับ ตักหัวเชื้อไรแดงมาปล่อยกันดีกว่า มาพี่เซน เดี๋ยวเรามาตักหัวเชื้อไรแดงกันนะ มาครับเพื่อนเดี๋ยวพี่เซนเอกก็จะช้อนนะครับเอาไรแดงนะในบ่อหัวเชื้อเนี่ยไปปล่อยในบ่อน้ำเขียวที่ทำไว้นะครับที่มันใช้ได้แล้วมาเดี๋ยวมาตักกันเลยนะ นี่ตักนะครับตักไปเลยวันนี้จะตักเอาไปให้ลูกปลาด้วยแล้วก็เอาไปใช้ด้วยนะครับเดี๋ยวเขาดูกันว่าเยอะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะ นี่ นะเดี๋ยวมันก็จะแตกตัวอีกนะ นี่มาดูใกล้ดิดูใกล้เยอะไหมพี่เดมิน <laughs> เยอะไหมเยอะไหม เยอะไหมดูเห็นไหมเยอะไหม นะครับได้ประมาณนี้เลยนะได้ใช้ทุกวันนะครับแล้วลองคิดดูนะเรา เอาไปขยายเพิ่มนะมันก็จะแตกตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับนะเอาละไข่ไรแดงมาให้พี่เอกดูหน่อยนะตัวนี้ฝากพี่เซนเอกเก็บไปซะแล้วนะนี่พี่เซนเอกนะถ้าใครย้อนกลับไปดูนะครับพี่เซนเอกเพาะนะครับที่ใช้มีใช้ทุกวันเนี่ยใช้เพียงแค่ ไข่ไรแดง มาโคแคปซูลเดียวนะครับซื้อมา3แคปซูลเอาไปฟักแค่แคปซูลเดียวนะแล้วก็มีใช้เงี้ยทุกวันพี่เซนเอกตักให้ลูกปลาทุกวันนะอนุบาลลูกปลาทุกวันแล้วตักให้ปลาใหญ่ทุกวันเนี่ยตักขึ้นมาไม่ใช่ว่าหมดนะดูดีๆเด็เห็นไหมมันยังอยู่ข้างล่างอีกเยอะนะเดี๋ยวเอาเงาเงาหน่อย พอเห็นไหมเนี่ยเข้ามาใกล้เลยเข้ามาใกล้เนี่ยพอเห็นใช่ไหมมันยังขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะแต่เราปล่อยไว้ให้มันแตกตัวเอาแค่นี้ไปขยายนะเอาแค่นี้ไปขยายไปเดี๋ยวไปขยายกันนะครับไป มาตามมาขยายกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศในฟาร์มนะทุกคน อันนี้นะครับอันนี้ใช้ได้แล้ว นะ เห็นพี่เซนเอกเรียงไว้ไหมครับ1 2 3 4 5อันนี้คือใช้ 1-2 วันแล้วเททิ้งเลยนะพี่เซนเอกทำระบบแบบนี้นะครับเนี่ย1 2 3 4 5 5 ลังรอให้เขาแตกตัวสัก 2-3 วันโดยประมาณนะพอเขาแตกตัวบูมน้ำเขียวเกือบจะหมดแล้วตักใช้วันแรกนะวันที่2ตักใช้ถ้าวันที่3ไม่บูมหรือหายไปเลยเททิ้งครับทำใหม่เลยนะแล้วก็เอาหัวเชื้อไรแดงไปปล่อยไว้ก่อนล่วงหน้านะครับอ่ะวันนี้มาปล่อยหัวเชื้อไรแดงกัน มา ปล่อยนะปล่อยเยอะแตกไวปล่อยน้อย ปล่อยเยอะก็แตกไวนะอ่ะให้ปล่อย นี่แค่นี้พอละอ่ะนี่พอละอ่ะมาปล่อยไปแล้วนี่ นี่น้ำน้อยหน่อยรั่ว ไม่เป็นไรอ่ะมาใกล้พี่มิน นี่เห็นไหมปล่อยอย่างนี้เลยนะ แค่นี้แหละเดี๋ยวมันก็แตกตัวนะถ้าอาหารมันเอ้ย อันนี้เดี๋ยวดูก่อน อ่ะได้เหมือนกันไม่เป็นไร ต้องดมก่อน อ่ะ นี่นะครับ ปล่อยแค่นี้พอแล้วนะทุกคน เห็นปะได้แล้วเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเมื่อไรแดงเขาได้นะครับได้อาหารนะเดี๋ยวเขาก็จะแตกตัวนะเต็มบูมนะครับเราก็รอมาช้อนสัก 2-3 วันพอน้ำเริ่มหมดเขียวไม่ต้องเติมแล้วทีแรกก็เททิ้งทำใหม่เลยนะเราไม่ต้องรอนะเพราะว่ามันจะมีพวกโรติเฟอร์นะมาคอยกินน้ำเขียวอีกเพราะนั้นเราจะไม่รอให้โรติเฟอร์ลงพอตักไรแดงใช้ได้สัก2 วัน สังเกตวันที่ 3 ถ้าไรแดงหมดไม่บูมนะหรือโรติเฟอร์เริ่มมาแล้วตักให้หมดแล้วเททิ้งทำใหม่นะครับ แล้วก่อนที่เราจะทำใหม่เราก็เอาไรแดงเนี่ยที่มันบูมแล้วนะวันแรกที่บูมตักได้อะก่อนที่จะไปให้ลูกปลาเอาไปปล่อยบ่อ วันถัดไปประมาณนี้นะ พอเราใช้ 2-3 วันไอ้บ่อนู้นนะครับอีกนะไอ้บ่อนู้นมันก็จะเริ่มใช้ไรแดงได้นะครับถ้าระบบวันวนไปแบบนี้นะพี่เอกทำนะเนี่ยเดี๋ยวนับให้ดูนะ 1 1 2 3 4 5 5แล้วนี่6 6นู่น7ข้างหลังพี่เซเมนตรงนี้8นี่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 8พี่เซเมนวนรอบเลยนะ <laughs> ก็ทำพี่เสด็จทำไว้8วันจริงๆทำไว้7วันเราจะใช้ได้ครบอาทิตย์พอดีใช่ป่ะแต่ทีเนี้ยที่พี่เสด็จทำไว้8วันเนี่ยกันเผื่อบางเนี่ยอย่างอันเนี้ยพอทำไว้ใช่ไหมทำไว้ที่เพิ่งทำไว้ได้2วันนะแต่ว่า โรติเฟอร์มันลงน้ำเขียวหาย เราก็ มีสำรองอยู่แล้วนะอันนี้เดี๋ยวก็เททิ้งทำใหม่นะครับอันไหนโรติเฟอร์ลงหรือระบบน้ำเขียวล่มเราเททิ้งทำใหม่ได้เลยเรามีสำรองไว้1วันพูดง่ายๆพี่เสด็จจะทำสำรองไว้ทั้งหมด8วันสำรองไว้1วันก็จะมีใช้ทุกวันอยู่แล้ว7วัน1อาทิตย์นะครับไปอันนี้ปล่อยน้ำเขียวไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีอะไรอันนี้ก็เอาไปให้ลูกปลา เหลือๆจุกๆเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเหลือๆจุกๆเลยนะ อ่ะไป และท่านเพื่อนสนใจนะครับไข่ไรแดงมาโคนะเดี๋ยวพี่เซนเอกปักหมุดไว้ให้ทิ้งพิกัดไว้ให้เจ้านี้พี่เซนเอกแนะนำนะเพราะว่าใช้เองมากับตัวทุกๆครั้งที่ซื้อจะซื้ออยู่เจ้านี้เจ้าเดียวและจะซื้อมาแบบเนี้ย ไว้3แคปซูลแบบนี้นะครับเดี๋ยวปักพิกัดไว้ให้สำหรับไข่แดงไข่ไรแดงมาโคนะ อาหารปลาดุกนี่หาซื้อได้ทั่วไปนะครับปุ๋ยยูเรียนี่นะครับหาซื้อได้ทั่วไปเหมือนกันแต่ถ้าใครปุ๋ยยูเรียกับปุ๋ยสีชมพูพี่เซนเอกก็เรียกไม่จำไม่รู้ว่าเป็นสูตรอะไรนะแต่พี่เซนจะเรียกติดปากว่าเป็นปุ๋ยชมพูปุ๋ยยูเรียกับปุ๋ยชมพูปุ๋ยขาวปุ๋ยชมพูแล้วกันนะถ้าใครหาซื้อไม่ได้เดี๋ยวพี่เซนเอกปักตะกร้าปักหมุดไว้ให้นะครับนะใช้ดีนะแล้วหัวเชื้อน้ำเขียวก็ไปหาซื้อเอานะพี่เซนเอกก็ส่งไม่รู้จะส่งยังไงนะทุกคนใช่ไหมหรือถ้ามีใครสนใจนะหัวเชื้อน้ำเขียวอยากได้ของพี่เซนเอกมันค่าส่งมันแพงเนาะปรับนะครับปุ๋ยไข่ไรแดงเดี๋ยวพี่เซนเอกปักหมุดไว้ให้นะครับใครสนใจก็จิ้มในตะกร้าด้านล่างได้เลยทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับพร้อมสูตรลับนะที่ประหยัดนะใช้แค่นี้ไม่ต้องไปใช้ให้มันวุ่นวายนะได้น้ำเขียวเหมือนกันนะครับและท่านเพื่อนน้องๆนะครับชอบคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เซนเอกด้วยนะครับ